ดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมมาถ่ายทำนะครับรายการที่ร้าน Home Aquarium นะครับ ปลาสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของร้านด้วยกันนะฮะ ครับสวัสดีครับคุณเต้ครับวันนี้ขอมาอัปเดตปลาสวยงามหน่อยครับผม
ได้ครับ
เริ่มจากตู้แรกเอาตู้ไหนดีครับ
เอ่อ ตู้นี้ก็ได้
อ่าโอเคครับอันนี้สวายเผือกสั้นนะ
ไหวเปลือกสั้นครับแล้วก็มีเทพาสั้น
เทพาสั้นตัวนี้นะจิ๋วจิ๋ว
ใช่ครับ
อันนี้ราคาพอจะบอกได้ไหม
อันนี้ตัวละพันเก้าครับ
พันเก้านะสวายสั้นนะ
สั้นโหดเลย
อ่าสั้นเบอร์ศูนย์
ยังไม่ได้อัดอาหารเลย
ใช่ฮะข้อหางสั้นมากเนี่ยอ้วนน่ารักเลยนะ เทพาครับ
เทพาตัวละสองพันห้าครับ
สองพันห้านะหายากอยู่เนื้อสวยนะ โอเคครับต่อมาตู้ต่อมาตู้นี้น่าสนใจครับ
แล้ว
ตัว L นี่ฮะดูคร่าวๆโหเยอะมาก อ๋อนี่ L สามสามสามนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่นะครับประมาณนี้ ราคาก็เดี๋ยวติดต่อในเพจกันนะเพราะว่าหลายตัวเยอะ
ใช่ครับ ลอง เพราะเยอะมาก
อันนี้ปอมไหมครับเนี่ย
อันนี้ปอม อันนี้เป็นบูครับมันปอมบูใช่
บูนะฮะ อันอันนี้ขายไหมหรือโชว์
ขายครับขายหมดเลย
อ๋ออันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
นี่ตัวสามร้อยครับ
สามร้อยแล้วก็มี มานาป่ะเนี่ย
อันนี้เป็นเลดแบ็ก
red back นะโอเค red back
ครับผม สามารถนะครับ เอาป้าต้องสั่ง ใช่มีของเลยรอแค่ชั่วโมงเดียว ไปมาสี่ห้าเออสามสี่
นะสวยนะฮะ
สามห้า ปลากล้าใช่ไหม
แล้วก็เอออย่างอันนี้ฮะตะเพียน
อันนี้จะเพียนหน้าแดงเผือก
หน้าแดงเผือกเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ตัวละพันห้าครับ
พันห้านะอ่ะประมาณนี้แล้วก็มีเรนโบว์ด้วยนะ
ใช่ครับเป็นโบเลส
อ่าเดี๋ยวไปตู้ต่อไปนะครับ
วันนี้เราก็ของหมดเลยใช่ก็รอแค่แค่ชั่วโมงเดียวไม่ก็ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับไปถึงประมาณนี้
ตู้นี้ก็เป็น L ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่มีเผือกเลยนะเป็นเผือกเลยเท่าไหร่ครับศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เอ่อถ้าศูนย์หนึ่งจะเป็นตัวขาวดำไอ้ตัวขาวดำครับศูนย์ข้างหลังสุดแต่ถ้าเป็นเป็นตัวเผือกมันจะเป็นหนึ่งหกห้า
อ๋อขาวดำนะ อ๋อโอเคเผือกนี่ L หนึ่งหกห้าที่ดูตะไคร่ดีนะครับ
ครับ
ไอตัวศูนย์ศูนย์หนึ่งหาไม่เจอ
ศูนย์หนึ่งอยู่มุมมุมมืดนู่น
อ๋อโอเคอยู่มืด
ไกลๆเลย
มืดไกลนู่นฉากดำด้วยเห็นไหมนั่นน่ะไกลมาก นี่ฮะโกยแอด
อันนี้ตัวแหละครับ
โกยแอดนี่ราคาพอบอกได้ไหมฮะ
อันนี้เราคุยคุยกันหน้าร้านดีกว่า
อ่าหลังไม่ดีกว่าโกยแอดอ่ะนี่ครับ
หลังไม่ อันนี้ไปคู
ไปคูเผือกนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ไปคูเผือกอันนี้ตัวละห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบนะไปคูเผือก นี่ตัวนี้ อันนี้เป็นแพลตินัมป่ะ
นี่ Alligator Platinum
อ่า Alligator Platinum นะครับ ราคาก็หลังไมค์ดีกว่านะ
ใช่ครับหลังไมค์
สวยนะ อันนี้ไซส์ประมาณกี่นิ้ว
ตัวนี้เป็น ตัวนี้น่าจะ ผมว่าน่าจะสิบสิบเอ็ด
อ่าเดี๋ยวลองวัดนะฮะ
สิบเอ็ดครับประมาณสิบสิบเอ็ดนิ้ว
ประมาณสิบ ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดนะ ประมาณนี้
เป็นเกรดนำเข้าครับ เกรดพรีเมียม
จริงๆ ถ้าอ่านอาหารนี่สวยนะ
เกรดพรีเมียมเลย
อืม
ขาวแบบออร่า
มันออร่าแบบ
ตัวจริงสวยกันในกล้องอีก
สะท้อนอ่าใช่ใช่ตัวจริงสวย
ตัวจริงสวยกันในกล้องอีก
สวยอ่านดิพยายามให้ชัด อ่านนี่นะ สวยนะ เกรดพรีเมียม ต่อมาครับผม ตู้นี้ ตู้นี้มีอะไรบ้าง
ตู้นี้มี เอ่อกดหัวเสียงครับ
ครับผม
กดหัวเสียงอันนี้ของพม่า
อันนี้ราคาพอบอกได้ไหม
อ่าอันนี้ตัวละเก้าร้อย
เก้าร้อยนะครับ แล้วก็มีดุบดุบด่างไหมฮะ
ครับแล้วก็มี ด่างแพนด้า
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้คู่ละพัน
ตัวหนึ่งพันแล้วก็มีตองลายเท่าไหร่ตองลาย
ตองลาย ตองลายห้าพันห้า
ฮะ ตองลาย เท่าไหร่นะครับเท่าที
ห้าพันห้า
ห้าพันห้านะ โอเค
ครับ ก็อันนี้เป็นข้าหลวง
แล้วก็ นี่ข้าหลวงไอเอ่ย
นี่ข้าหลวงเหลืองแกมบี
ข้าหลวง Yellow Jambi นะ นี่ อันนี้ก็หลังไมค์กันเนอะ
หลังไม้ครับ
อ่า อันนี้น่าจะ
ต้องเอากรอบ
ใช่สวยนะสวย โอ้ตัวใหญ่นะ ต่อมาช่วงงูเห่านี่เท่าไหร่ครับผม
นี่งูเห่าตัวละสามร้อยครับ
สามร้อยนะ baby อยู่
อันนี้งูเห่าไทย
งูเห่าไทยเลยนะฮะ กระสงนะครับไอ้ไม่ใช่ อันนี้เป็นฟอยด้าแล้ว
ฟลอริดาผสม long nose ครับ
โอเคครับ ลูกครึ่งนะไฮบริดนะ
อันนี้เป็นไฮบริด
อ่าอันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ตัวละพันห้าครับ
พันห้านะ เป็นไฮบริดนะครับ
ไฮบริด
ฟอยด้าผสม long nose นะครับ ปากจะยาวขึ้น โอเคครับผม
ยาวมาก
ตู้นี้เป็นทองมาเลยป่ะฮะ
อันนี้ทองมาเลยครับ
ครับ
นี่เพิ่งลงตอนเช้าเหมือนกัน
อ๋อ เพิ่งมานะ
ใช่ครับ ต้องรอปรับสีอะไรก่อนนิดนึง
อ่า ทองมาเลยนะเพิ่งมา แต่ดูฟอร์มคร่าวๆก่อน นี่สวยเลยนะครับ อ่าก็นี่ฟอยด้า
นี่ฟลอริดา
ฟอยด้ากาเท่าไหร่บ้างฮะ
อันนี้ตัวละพันเก้าบาท
โอ้แต่ทรงดีนะ body แบบ
ลายโหดๆเลย
ใช่ลายโหดมากแล้ว body ค่อนข้างจะสั้นนะ ค่อนข้างจะสั้นหนาๆ เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ลายโหดมาก
โอ้ลายโหดมาก นี่สองตัวนี้สวย นะฮะ โอ้ยนอนกันอยู่ด้วย โอ้โห น่ารัก หนึ่งพันเก้าร้อยเท่านั้นนะครับ
ลายกำลังสวย
ไซส์กำลังดีไปปั้นได้เนี่ยนอนแบบเหมือนจอดเรือนะ
ลายกำลังดี
เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ตู้นะครับ
ห้าร้อยไม่บริการยังไง
นี่ฮะ โอ้ปลาสวยเยอะ ตัวตัวนี้ตัวนี้เป็นเสือตอ
อันนี้เสือตออันนี้ของ
ของอะไรฮะ
มาตาครับ
สมมาตานะเป็นลายคู่นะฮะลายคู่สมมาตา
ใช่ ลายคู่
นะครับราคาก็หลังไมค์กันนะ
ใหญ่มาก หลังไม้ครับผม
ใช่พวกอย่างนี้หลังไมค์ดีกว่านะครับ เพราะแต่ตัวนี้ไม่เท่ากันนะ ดูคร่าวๆกัน
ตัวใหญ่มาก
อันนี้เสือตออะไรครับ
นี่ของลายคู่อันนี้สุมาตาครับ
คู่อะไร สมมาตาเหมือนกันนะเต่า
ใช่ นี่เต่าเลเบลลี่
นี่เต่า เลดเบอรี่นะฮะ
ตัวเล็กมี ตัวเล็กก็มี
อ๋อตัวนี้ก็มีนะครับ อันนี้ค่อนข้างโตแล้วนี่ก็ฟลอริดาไซส์ใหญ่นะ ฟลอริดาไซส์ใหญ่ อันนั้นอันนั้นปลาดุกอะไรครับเนี่ย
อันเอ่อวัชเชอร์ครับ
วอชเชอร์
ใช่
วอลเชอร์ป่ะนกแร้งป่ะ
ว่าใช่
วอลเชอร์วอลเชอร์อ่าโอเคฮะ
นี่หัวนี่กดหัวเสีย
กดหัวเสียมนะครับ
ก็เหมือนเมื่อกี้นี้
อ่าคล้ายๆเมื่อกี้
ต้นไม้อยู่
นี่อาบาบาอ่ะมีตัวเล็กจำหน่ายด้วย อ่ะดูตัวใหญ่ก่อนนี่ ถามว่าตัวเล็กจำหน่ายนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้มันหมดไปแล้วครับ
อ๋อแต่ถ้าสั่ง
ที่ที่ขายไปก็ตัวละพันเก้าครับ
ตัวพันเก้านะสั่ง
นี่ใหญ่มากเลยนะ
อ่าสั่งคุณเต้ได้นะอันนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ถ้าตัวนี้หลังไมค์กันนะ
อันนี้หลังไม้ครับ
อ่าพวกที่อลังการเป็นหลังไมค์กันนะสอบถาม
นี่ตัวแรก
โหใหญ่มาก โอ้ตัวใหญ่มากอันเนี้ยอันนี้ยาวเป็นดาบเลยนะ เทียบกับแขนนี่
อันนี้เกือบเมตร
เกือบเมตรอะ
เกือบเมตรครับตัวนี้
ผีอาบาบา ปลาแอฟริกาเนอะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาครับช่อนข้าหลวงใบโต้นะครับเกรด triple A เลยนะครับสวย สวยนะครับ
อ๋อที่เป็นเงาใช่
นะครับราคาเลมารูไบโต้ สองพันห้าร้อย นะฮะ
ตัวตัวตัวเล็กก็มันสิบ แต่ถ้ามันเลือกหานี่คือแบบ
นี่หูลายนะหูลาย ตัวนี้ก็สวยนะหูลาย
ตัวอะไร
ต่อมานะครับช่อนข้าหลวงสุราษฎร์นะครับของไทยบ้านเรานี่เอง เป็น
แล้วก็
สายสีเหลืองนะครับ สุราษฎร์นี่ตัวกี่บาทครับคุณเต้
ถ้าสุราตัวละเก้าร้อย
เก้าร้อยนะครับ
ทักมาหน้าเพจได้นะ ได้ครับได้ครับ
และตัวนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นเซนทรัลเลสมารูเซนทรัมครับ
อ๋อเซนทรัมราคา
อันนี้ตัวละพันห้าครับ
พันห้านะหลังยกด้วยนะ นี่ฮะ เซนทรัมทั้งแถบนะครับ
ครับผม
เซนทรัม ตัวนี้สวยนะ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวถ้าเซนทรัมถ้ามาจากเพจที่ อันนี้เปิดพันห้าใช่ไหม
อ่าฮะมา
ถ้ามาบอกมาจากเพจที่ผมก็ให้ตัวละพันสองไปเลย
ช่องนี้นะ โอเคถ้ามาจากช่องไนวาน่านะให้พันสองนะพิเศษเลยนะ
ต้องมาบอกว่ามาจากช่อง
ไนวาน่าอ่าโอเคช่องไนวาน่าเท่านั้นนะเหลือพันสองนะครับ ถ้าไม่บอกอดนะครับ โอเคครับผม เรามาดูข้างล่างซิมีอะไรมั่ง
อันนี้เป็นกระสงไทยครับ
กระสงไทยนะโหตัว baby เลยนะ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
นั่นเหรออันนี้ตัวละร้อยครับ
หนึ่งร้อยเท่านั้นนะ ไปขุนได้เลย
ทำครับ
อ่าครับผม นี่ก็กระสงนะ อาจจะไปมุมต่อไปนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยในถัง L
อันนี้เป็นจ็อกเกอร์เผือกธรรมดาครับไม่ใช่ใช่ใช่
อ๋อเผือกธรรมดานะ โอเคครับ ไว้ดูตะไคร่ใช่ไหม
ถูกได้
โอเคครับ นี้มีอะไรบ้างครับโหเยอะมาก
อันนี้เป็นตู้รวมครับ
ครับ
ถ้าอันนี้ก็เริ่มต้นก็เป็น black bar ก็ได้ครับ black bar เนี่ย
ครับ
black bar black bar
black bar นี่ตัวเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ black bar ตัวละพันสองครับ
ครับ แล้วก็ blue catfish ใช่ไหมนี้
อ่า แล้วก็ blue catfish ครับตัวละสามร้อย
อันนี้เท่าไหร่ฮะสามร้อย
แล้วก็มีเอ่อ silver dollar ไซส์ใหญ่นี่ไซส์นี้หายาก
อ่าถือว่าดอลลาร์อ่าเท่าไหร่อันนี้
นี่ตัวละเก้าร้อยครับ
เก้าร้อยนะนี่ใหญ่ด้วย
แล้วก็ red hook red hook ยังไม่ค่อยมีในท้องตลาด
อ่า red hook นี่จุดแดงๆสวยนะ
แดงๆถ้าโตมาเอ่อจุดแดงจะลามเข้าเรื่อยๆครับยันทั้งตัวอ่านี่ตัวละพันเก้าครับ
เท่าไหร่ฮะ red hook อืมอ๋อสวยมาก พันเก้านะ
เป็นปลาป่า
โอ้สวยนะปลาป่าด้วย wild caught ถูกจับในป่า อันนี้เสือปลาปัวนะฮะ
อันนี้เสือตอปลาปัวครับ
ปลาปัวเท่าไหร่ฮะ
นี่สามพันห้าครับ
สามพันห้า เสือตอปลาปัวนิวกินีนะฮะ แล้วก็ จี โอ ตัวนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ผมไม่แน่ใจพี่มันเป็นเอ่อหมอสายทาปาโจสอะครับอันนี้ทาปาโจส
อ๋อโอเค
อันนี้ทาปาโจส
อ่ะดูทาบาโจสหน่อยโหตัวใหญ่นะทาบาโจส
แต่อันนั้นไม่รู้
อ่าโอเคครับ
อันนี้ไม่แน่ใจ
นะฮะ อย่างทาบาโจสตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
ปาโจสพันสองครับ
พันสอง แล้วก็ตัวนี้นะ จี โอ ที่ไม่แน่ใจนะแต่ตัวใหญ่
นี่ผมไม่แน่ใจ
ครับผม
แล้วก็มี เอ่อ diamond pike diamond pike
Diamond Pipe นะฮะเท่าไหร่อันนี้
อันนี้ตัวละพันสองครับ
พันสองนะ Diamond Pipe นกแก้วซานต้าเท่าไหร่ฮะ
แก้วแซนต้าอันนี้ตัวละสองพัน
อันนี้ดุกหนามในเจอป่ะฮะ
ใช่ครับไนเจอร์ ไอตัวข้างหน้าเป็นไนเจอร์แล้วตัวข้างหลังจะเป็นล็อกบาคูเป็นตัวแรงสุดในตระกูลดุกหนาม
ครับ อ๋อ เอาตัวไนเจอร์นี่ฮะ ราคาพอดอกบอกได้ไหมฮะ
ถ้าตัวเล็กเก้าร้อยครับ
ครับ
อ่า
นกพาคู่นั่นเท่าไหร่ฮะ
ล็อกบาคูตัวนี้พี่
เอาตัวนี้นะ
ล็อกบาคูล็อกบาคูนี่หลังไม้
หลังไมค์กันนะล็อกพาคู่
ตัวแรง
โอเคปลาอเมริกาใต้นะฮะ อันนี้สวย
เป็นตู้รวม
เออ ตัวตัวนี้ไงเอ่ย ตัวนี้ไงเอ่ย
อันนี้เป็นเอ่อไนเจอร์ผสมเอ่อ catfish ไอ red-tail tiger
อ๋อ ไนเจอร์ผสม red tail tiger เป็นอย่างนี้นะ ให้บิดนะ
เป็นไฮบริดสามต่อ
ราคาพอจะบอกได้ไหมอันนี้
อันนี้สองพันเก้าครับ
สองพันเก้านะ มันก็แปลกไปแบบนึงเลยนะ โอ้โห
เป็นคล้ายๆไนเจอร์มีลาย
อ่าครับผม ได้ครับ ตู้ต่อมา โอ้นี่สวย Yellow Maru Sentarum นะฮะ นี่สวย เท่าไหร่ฮะตัวนี้
อันนี้สี่พันเก้าครับ
สี่พันเก้านะฮะ ให้พองหน่อย ไซส์ประมาณมีประมาณ
ประมาณสิบสามนิ้ว
สิบสาม นิ้วนะฮะ
สองสิบสามนิ้ว
อ่า ประมาณฟุตนิดๆหรือฟุตหนึ่งเนี่ยประมาณนี้
เหลืองมาก
โอ้ยเริ่มจะพองแล้ว
ตัวจริง ตัวจริงเหลืองเหลืองมาก
ครับ ตัวจริงจะเหลืองเลยนะฮะ
จริงเหลืองทองเลย
พองแล้วเริ่มพอง พองใส่กระจกนะฮะ สวยครับสวยตัวนี้เคลียร์เลย ตู้ต่อมาเปคูเผือกใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นคูเผือก
ครับ โอ้ตัวใหญ่นะ
ไซส์ประมาณสิบห้าสิบหกนิ้วครับ
สิบห้าสิบหกนิ้วนะครับ
มีใหญ่กว่านี้ก็มี
แต่ต้องสั่งทางเพจนะ
แต่ต้องสั่งใช่
อ่ะอย่างที่เนี่ยตัวนี้เท่าไหร่หน้าร้าน
อันนี้เปิดอยู่ เอ่อสามพันแปด
สามพันแปดนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้ฮะ น่ารักเนี่ย
อันนี้ไนเจอร์ไซส์ใหญ่ อันนี้แปดพันครับ
แปดพันนะครับ โอเคครับ อ่า ต่อมาครับ โอ้ตัวนี้กลางการนี่ Home Aquarium นะ อ่ะ ตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้เหมือนปลา
นี่เป็นปลาบูไทย
ปลาบู่ทำไมมันใหญ่ยังฮะ
ปลาบูไทยไซส์หายากนี่
โอ้โห ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยครับเนี่ย
ไซส์
อันนี้ราคาหลังไมค์กันนะ
อ่าได้ครับ อันนี้ไซส์หายากเลย
โหหายาก
ดูคุณ
อายุประมาณกี่ปีครับทราบไหม
ผมไม่แน่ใจอันนี้น่าจะประมาณห้าห้าปีบวกครับประมาณนี้
คิดว่าคิดว่าเขาใหญ่กว่านี้มากหรือเต็มที่แล้ว
ใหญ่ใหญ่ได้เคยเจอเมตรหนึ่งครับ
อ๋อเมตรหนึ่งนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับโอ้ใหญ่มาก อาจจะไปมุมต่อไปแล้วมีหาวมีหาว คุณเต้มากนะครับ จาก Home Aquarium นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับป้าสวยงามนะครับ ฝากด้วยครับ อีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย